สวัสดีครับ สวัสดีเช้าที่สดใสนะฮะ วันนี้ก็ออกมาหาซื้อกับข้าวนะฮะ วันนี้ผมอยากกินต้มแซ่บนะฮะ ผมจะไปร้านพี่จอจอดเหมือนเดิมนะฮะ ไปซื้อต้มแซ่บครับ ไปกันครับ ตรงข้างหน้านี่จะเป็นวัดพระธาตุศรีคุณนะครับ วัดพระธาตุศรีคุณนะครับ ประจำวันอังคารครับ เป็นวัดประจำวันอังคารนะฮะ คนที่เกิดวันอังคารนะครับ วัดพระธาตุศรีคุณนะฮะ ร้านพี่จอจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยถึงแล้วครับ อ้าวไม่ขาย ร้านพี่จอไม่ขายเราก็ต้องมาเปลี่ยนนะเป็นกับข้าวถุงนะครับ ปลา
เอาเจ๊กนิด
ได้แล้วครับกับข้าว ลืมไปว่าวันนี้วันอาทิตย์ครับ ต้องไปกลับรถ เกือบหนึ่งกิโลครับ เนี่ยครับที่จริงบ้านอยู่ตรงเนี้ยฮะตรงป้ายดำๆนะฮะ ร้านจะอยู่ตรงนั้นแหละครับร้านจะอยู่ด้านหน้าบ้านนะ นะครับ กลับรถเกือบหนึ่งกิโลครับ เอาที่ได้ครับสามอย่าง ว่าจะกินต้มแซ่บพี่จอร์ดปิดร้าน เอาไว้วันใหม่แล้วกันเนาะไปครับ ไปโซโล่กันเลยครับเมนูที่ซื้อเมื่อเช้ามาเมื่อเช้านะฮะ ปลาซาบะราดพริกนะฮะแล้วก็แกงจืดน้องฟ้าใสนะฮะแล้วก็ แกงเผ็ดนะครับใส่หน่อไม้ส้มนะครับ แล้วก็ปลาท่องโกนะครับ มาครับโซโล่กันเลย